สวัสดีครับพบกับลุงมานีนะครับเดี๋ยวตอนนี้แต้ม 1,945 ขอดันไปถึง 2,000 ก่อนนะครับ
เฮ้ยหลังหลังหลังเต็มเลย
อาจจะมีแพ้มีชนะบ้างก็ได้เดี๋ยวคอยดูนะ ดูผลกันก่อน
โหเป้าโคตรใหญ่อะไอเดสอะ
เดี๋ยวจะพยายามไอ้ต้าเบาเสียงดิอัดคลิป เดี๋ยวจะพยายามสู้นะครับ นี่แหละทีมนี้แหละ โอเค โอ้ แข็งเนาะ ดูดิ ดันมาแล้วอ่ะ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมครับ ไหวเปล่าเอ่ย ทางนู้นนะไหวเปล่าเอ่ย เริ่มยืนอยู่แล้ว โอเค ชนะนะครับ <coughs> 1,985 ครับที่เพชร3ต่อเลยเหลืออีก5ครั้ง <coughs> นัตสึแม็กแล้วก็เอลซ่าแม็กโอ้โหน่าจะไม่ไหวนะคอมโบอ่ะลองดู นัตสึแม็กเอลซ่าแม็กครับ เจอกับทีมโหดๆกันบ้างครับ อือหือ โอ้โห อุ้ยสุดจริง สุดจริง ดันแป๊บเดียวถึงป้อมแล้วอะ อมตะมาแล้วแช่ไป เขายังเหลือพัดอยู่นะนี่ไง ทีนี้เตรียมตัวตายได้เลยเราอะ เรียบร้อยฮะ ถ้าล่วง ก็ถือว่าชนะ แต่ถ้าไม่ร่วงก๊อบลินไม่ร่วงก็ถือว่าเจ็บ อ้าวอย่างนี้ได้ครับ ก็มีพลาดอยู่นะมีหลบหลีกเยอะโอเคแต่ก็ไม่รอดหรอกครับ ได้ครับอย่างนี้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูเกียร์กันนะครับ หลังจากจบการตี PVP กับทีมนี้ ช่วงแรกเนี่ยเขากดเราหน้าดูเลยนะ <coughs> 2,000 เป็นที่เรียบร้อยครับ 2,026 คะแนนครับ เพชร3ไปดูทีมครับ ชื่อโอมครับ โอ้โห เกียร์โคตร เกียร์ดีเลยแหละ โจมตี5ล้าน6เลือด54ล้านครับ กับเอลซ่าครับ ใส่เกียร์มาปืนชั้นเยี่ยมครับ ต้าน skill 40 ครับ พลังชีวิต 395 อันนี้ 444 นะครับ โจมตีกายแล้วก็เลือดแล้วก็อัตราใช้ skill 50 ส่วนอันสุดท้ายครับ อัตราใช้ skill หลบ skill ต้าน skill โห แต่ก็เอาอยู่นะ หลบ skill 117% ต้าน skill 104% ครับ อัตราใช้ skill 120% โอเคนะฮะ เราเอาอยู่ครับ นัตสึใส่เกียร์ ราชินีเซรีมาครับคาถาเวท 234 พลังชีวิต 378 ครับ เลือด 87 ล้านนะครับ นี่ได้มาจากตรงนี้เยอะเลยนะ ใส่ความเร็วการโจมตีมาครับ พลังแฝงนะฮะ แล้วก็ ตัวบินเป็นตัวเมอรี่อ่ะ เดี๋ยวขอไปดูย้อนหลัง นิดนึงนะครับ ทำไมเราถึงแพ้ชนะ ตอนแรก ดูจากการออกตัวมาตอนแรกครับ นัตสึโอ้โหนัตสึเขาออกเร็วนะ โอ้กระเด็นครับ แต่ว่าไอเคเรายืนได้ นัตสึยืนได้บ้าง นัตสึยืนได้แต่เคโดนกระเด็นถอยหลังแล้วเขา เราจะแตกเราก็เลยต้องพัดไป แล้วก็แช่เพื่อกันตัวเอง เสร็จแล้วโดนพัดกลับ แล้วตรงนี้แหละครับ อมตะรักษาพวก ก็ได้อมตะจากเจสสิก้ามาแล้วเขาแช่แล้วติดแต่ตีไม่ลง ตีไม่ลงปุ๊บมี skill มาครอบ ก็เริ่มสร้างฐานได้ แล้วเขายืนอยู่แค่กอบลิน กับเอลซ่าแล้วเอลซ่าก็แตกแล้วทีนี้ก็โดนดันคืน แม่ <coughs> ถือว่าเป็นทีมที่ น่ากลัวครับในอนาคตคนนี้ ชนะไปครับต่อไป เหลืออีก4ครั้งครับเดี๋ยวหาทีมต่อครับ บาวตัวตลก มีตัวนี้ด้วยนะมูลนักเรียนไวต่อต้าน ซากุระอ่ะลอง มีก๊อปปี้ ดาวินชีครับเดี๋ยวลอง เรามีตัวกันอยู่ เป็นอีเมะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ
เฮ้ย
คิดว่าน่าจะ ไม่น่าจะไหวนะ มาแล้วครับดันมาแล้วครับ ไม่น่าจะไหวครับจากตัวเท่าที่ดูครับตัวบินเขาดี กดออกตัวออกอะไรไปก่อนเอาพัดมาก่อนเอา ลองดูครับลองดู พัดมาก่อนอย่างนี้ต้องแช่ ลองดูครับอมตะต้องมาแล้ว ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว น่าจะไหว น่าจะไหว น่าจะไหวน่าจะไหว พอชนได้พอชนได้ไอ้เคยังอยู่ โอ้โห 2,067 คะแนนครับ นี่ขอดูเกียร์นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็7ดาวก็หลายชิ้นพอสมควรเลยละ นี่นะ เท่าที่เห็น7ดาวมี1มี2 มี3มี4มี5ครับแล้วเกียร์พิเศษก็เยอะเลย
ไม่มีเสียง
แหมรอดไปได้ครับ เหลืออีก3ครั้งครับไปต่อกันเลย ทีมนี้เลเวล82ตัวกันบินแม็ก มีริวมีบอสจระเข้แล้วมีตัวนี้น่ากลัว
เฮ้ยมึงเปลี่ยน
แล้วก็มีเจมมืดอ่ะ เราต้องไปสู้ทีมที่โหดๆบ้างครับ
เฮ้ย
แล้วก็แม็กโอ้โหนี่ตัวชนแม็กตัวนี้อย่างดีเลยบอกเลย คิดว่าน่าจะไม่ไหวแต่ก็จะลองดูนะครับ ไป
มันแก้มันแก้มันแก้
อีก3ครั้งสุดท้ายครับ
เฮ้ยสกิน กูทันกูทัน
มา นี่ครับโดนเจมมืด โดนเจมมืดอีกแล้วครับ โอ้โห ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอันไว้อันไว้อันไว้ก่อน ชนโอ้โหไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่โอ้โหเจมมืดโอ้โห โอ้แพ้ครับ บอกเลยว่าแพ้ครับเกมนี้ จริงๆครับ ไม่ไหวครับ เจมมืดโหดจัด บอสจระเข้ยืนได้กับนัตสึแค่2ตัวเท่านั้นเอง นี่ฮะโอ้โหทีมคอมโบได้ดีมาก ไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆทีมเขานะ เราไปดูกันเลย
ไม่ใช่กู
ดูนะ
กูเล่น
ทีมนี้เขามีอะไรดีไปดูเกียร์กันเลย U82 โอ้สิ่งที่เห็นคือเกียร์คริสต์มาสเต็มเลยครับ ก็ต้องคงต้องแพ้ละครับ นะฮะใครมีเกียร์แบบนี้ครับ เกียร์คริสต์มาสล้วนๆครับ โอ้โห โอ้โห อย่างดีอ่ะ แหมเห็นแล้วน่าอิจฉาครับ นะ ใครได้เกียร์แบบนี้ก็รับรองทีมไปได้ไกลแน่นอน โอ้โห ทั้งทีมครับไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนักหนาเนี่ย เกียร์พิเศษทั้งนั้นเลย โอเคครับไม่แปลกใจที่แพ้ครับ ตามนี้เลยครับ ไปสู้ทีมต่อไปกันต่อครับเหลืออีก2ครั้ง นี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอเลือกหน่อยนะครับ ต้องหาครับต้องหา พอขึ้นมาระดับนี้นี่โหเจอแต่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไม่เจอทีมที่สูสีกับเราเลยครับ มีแต่ดีๆกว่าเราทั้งนั้นเลยครับ ตัวบินแม็กโอ้โหเจมืดแม็กไม่ไหว140 140 1 2 3เอานี่แล้วกันครับลองดูครับ มัธยมปลายแม็กตัวบิน150เดี๋ยว ต้องลองครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไหวไม่ไหวหรอก ไม่ลองไม่รู้ครับ เท่าที่เห็นคือยืนได้นิดๆโอ้โหมัธยมปลายแข็งจัดเลยอะ ตัวบินมาแล้วด้วยครับ โอ้โหหายหมด บ้านเลยฮะโอ้โหแล้วมัธยมปลายกดหน้าบ้านสุดยอดครับ ทำไปได้ครับ มัธยมปลายกดหน้าบ้านเฉย โอ้แข็งจริง มัธยมปลายเขาแข็งมาก ไปดูขอดูหน่อย เนี่ยแล้ว skill ยืนอยู่ในพายุพัดไม่ไปครับ ไปดูกันหน่อยครับ มัธยมปลายโอ้โหเกียร์พิเศษล้วนๆครับไม่แปลกใจอีกแล้วครับ108 ล้านครับเลือด ไม่แปลกใจเลยฮะ นี่ครับ ต้าน skill 127% ครับ นี่ฮะแล้วมีหลบ skill ด้วยนะฮะ หลบ skill ต้าน skill หลบ skill 92นะครับนี่นิ่งเลยครับโอเคก็ไปใส่เกียร์ตามนี้กันได้นะครับ จะได้ยืนกันดีๆแบบเขานะครับ ครั้งสุดท้ายครับผม สำหรับการ PVP แหมเจอแต่คนใส่เกียร์โหดๆตัวโหดๆเรานี่มันช่างอาภัพเกียร์ซะเหลือเกินสุ่มไปนะ คือ ได้เพชรมา120เนี่ยจบลีกแต่ละสัปดาห์เนี่ย ก็ไม่เคยสุ่มเกียร์ได้7ดาวเลยแหม ช่างอาภัพอะไรขนาดนี้ ถ้ามีเกียร์7ดาวมาเสริมทีมบ้างก็คงจะแบบ <coughs> ดีกว่านี้อีกเยอะนะตอนนี้ยัง ไม่ค่อยดีแล้วตัวก็ ตัว buff พวกเพิ่ม พลัง skill เพิ่มทักษะอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีครับเพิ่มทักษะการออก stun หรืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยมี ก็ สายฟรีก็อย่างนี้แหละครับตามธรรมดาครับ <coughs> เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ครั้งสุดท้ายขอจบแบบสวยๆแบบชนะชนะหน่อยได้ไหมอ่ะ จบคลิปแบบสวยๆได้ไหม หรือจะจบแบบแพ้ครับ โอ้โห มีแต่ L เนี่ยกดมาก็มีแต่ L ฮะ ขึ้นลีกนี้มา L ทั้งนั้นครับ L ยาวๆครับ L คนนี้ไม่ L แต่ก๊อปสุด สุดหมด ตึงเนาะ มิลิมคุโยมิแม็กบอสจระเข้แม็ก โอ้โห ยัตเตอร์แมน โอ้อะไรจะขนาดนี้ ขอแบบสูสีสูสีคนหนึ่งดิ อะไรครับเนี่ย L L โอ้โห อันนี้อะไรครับเนี่ย เฮ้ยใส่แดนมาเล่นด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็นนะฮะ ใส่แดนมาเล่นนะครับการก๊อป ตัวนี้ก็โหดนะ โคลอนโจ โอ้โหตัวกันบินแม็กโอ้โห กล่องข้าวต้นบ๊วยแม็กโอ้โห คุโยมิแม็กเกือบแม็ก180โอ้โหสุดยอดอะลองดูอะ จะเป็นสายหนืดน่ะ เราเจอกับสายหนืดครับทีนี้มา เดี๋ยวดูนะว่าจะออกแร่ ไม่ได้
มาแล้วนี่มาแล้วนี่
ดูสายหนืดนะครับเดี๋ยวเขาจะ แช่เราไม่ให้เราออกตัว
มึงซื้อให้กูเลยกันมึงซื้อให้กูเลย
คอยดูนะครับคอยดูนะ ดูครับเอาดันมาแล้วครับ ปึ๊บ มาชมกันเลย
เออไม่ต้อง
เราจะไหวหรือเขาจะไหว
กูสั่งกู
ขอชนกันตรงที่ภาคพื้นนะ มีแววว่าเรายืนอยู่ครับ นิดนิด เห็นนิดนิดว่าเรายืนอยู่ มาแล้วมาแล้วพัดมาแล้วเอาแล้วครับจังหวะมาแล้วครับ วิ่งเข้าไปแล้วแช่ โอ้ยอมตะรับพอดีสวยแล้วครับ ไหวไม่ไหวเอาไหวไม่ไหว สร้างกองทัพเยอะๆหน่อยน้อง ออก skill ครอบไว้ เจอไฟลนละ ชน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 โอ้โหอย่าให้เขาเยอะถ้าเยอะอย่างนี้เราแพ้ครับ ไอ้เคยืนอยู่จริงแต่ตัวอื่นตายอ่ะ โอ้แล้วจะทำอะไรได้ครับในอย่างนี้ นี่ฮะเขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ เขามาแล้วครับ บอสจระเข้ยืนได้ครับ เห็นชัดๆเลยคือบอสจระเข้ตัวเดียวแต่ว่าตัวบินโนโยดครับตอนนี้ บอสจระเข้ยืนได้แต่ตัวบินนี่ดิ ตัวบินแล้วครับ ตัวบินตายครับ เอาไม่นี่ครับ เอาละ โอ้โหเยอะเยอะจัดเยอะจัด โอ้ยครั้งสุดท้ายนี่โคตรเดือดครับ โคตรเดือดเอาสิ ยื้อกันฮะตัวบินเริ่มเจาะได้บ้างแล้ว เขาเริ่มยืนไม่อยู่นะเท่าที่เห็นบอสจระเข้ยืนได้ครับอ้าวเรียบร้อยครับอย่างนี้ โอ้โหกว่าจะได้ครับแม่ เดี๋ยวไปดูเกียร์กันครับไปชมเกียร์ทีมศัตรูฝ่ายตรงข้ามหน่อยฮะ จบที่ 2,055 คะแนนครับ ชมเกียร์ครับอุ้ย เอาลงเฉย7 ดาวโอ้โห นี่แค่ตัวแรกครับตัวกันบิน7 ดาวทั้งหมดครับ ตัวกันบินผีจีนใส่7 ดาวทั้งหมดครับโจมตี1,600,000เลือด12 ล้าน ใส่เป็นไม้ตีลูกขนไก่ครับปีใหม่ฮะบวกเลือดไปอีก400ใส่ความแม่นยำไปอีก40หลบ skill 50บวกเลือดไปอีก444ครับลดแร่ไปอีก30อันหลังครับอัตราใช้ skill 50ครับหลบหลีกบวก40ครับ แล้วก็ ต้านการปิดกั้นเสียงอีก90ครับโอ้โห แม่เรายังพลิกมาชนะได้ครับ คุโยมิ โจมตี1,400,000เลือด14 ล้านครับ เกียร์พิเศษทั้งนั้นครับมีเฉพาะ ด้านหน้าฮะไม้คาถาแห่งเกียรติยศนี่เป็นเกียร์ปกติของสายฟรีทั่วไปหาได้ ดาวินชีครับก๊อปไม่ได้ครับ ดาวินชีใส่เกียร์7ดาวมา2ชิ้นครับแล้วก็ด้านหลังเป็น กระดิ่งของ เกียร์คริสต์มาสนะฮะ เลือด12ล้านโจมตี1 ล้าน 1ครับ กล่องข้าวต้นบวยครับ ใส่เกียร์7ดาวมาครับด้านหน้าครับแล้วก็เป็นรองเท้าแล้วก็เป็นกระเป๋าครับโจมตี2 ล้าน 5เลือด27ล้านครับ สุดท้ายครับเป็นบราว ไฟ ใส่เกียร์7ดาวมาเช่นเดียวกันครับแต่เป็นของเวทนะครับ เน้นไปที่เลือดกับต้าน skill ครับแล้วก็รองเท้าหลบ skill ต้าน skill พลังชีวิตครับแล้วก็หลบหลีก เลือด93ล้านนะฮะเน้น ชนอย่างเดียวเลยนะครับส่วนทีม B ครับ ทีม B นี่ เกียร์7ดาว โอ้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ กองเชียร์ครับ ใส่6ดาวเกียร์พิเศษมา1อันครับโล่และจนสมีจันทาครับ หลบ skill หลบหลีกครับ ดุริยางค์ครับ ลดแร่ครับ บวกเลือด444ครับรองเท้าครับ อันหลังเป็นต้าน skill 57ครับลดแร่27แล้วก็พลังโจมตีเวทแหมอันนี้น่าจะไม่ค่อยสวยฮะอันหลัง แดนครับแหม แดนนี่เอามากันก๊อปนะฮะ เจสสิก้าครับ230ยังอัพไม่เต็มนะครับใส่เกียร์7ดาวตรงกลางมาก็ ใส่ของ ธาตุไม้มาเฉยครับคือ เขาต้องสลับเกียร์ให้ดีกว่านี้นะ ยังไม่ตรงธาตุสักเท่าไหร่ นะครับเท่าที่ดูนะครับ ตัวนี้ครับ1,200,000เลือด43ล้านครับใส่เกียร์ <coughs> ราชินีเซลลี่คาถาเวทมาครับ รองเท้าแล้วก็เกียร์แจก login นะครับอันนี้ โอเคครับ แหม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยสำหรับน้องๆที่คนไหนที่เล่นเกมเดียวกันกับลุงนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ แหมกว่าจะชนะทีมนี้ได้ครับเลือดตาแทบกระเด็นครับ เอาละครับเราจบกันด้วย การโจมตีกับคู่ต่อสู้ของทีมนี้แล้วกันนะครับ จะเห็นว่ายื้อกันได้นานมาก ไม่ว่าทางเป็นทางภาคพื้นหรือทาง ตัวบินลุงออกไปก็ตายนะฮะ เขาก็กันได้นะครับ ยื้อกันอยู่นานมากนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ ไม่รอดนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชอบเกม linerangers ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับการใส่เกียร์ หรือการอัพตัวนะครับให้เลือกเล่น ว่าเราขาด อะไรนะครับ เราขาดอะไรที่จะทำให้ทีมเรา buff skill ให้เพื่อนและทำให้เพื่อนยืนอยู่ได้โดยการ combo กันนะครับ นี่นะ น้องเห็นอะไรในคลิปนี้มั่งก็คอมเมนต์กันมาบอกก็ได้นะครับ
ทีมแซดเข้าสิง
ขอบคุณการรับชมเป็นอย่างสูงครับเจอกันคลิปหน้ากับลุงมานีชูใจ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
มึงรู้จักทีมแซดเปล่า